ทำไมอ่ะ
ใครไม่จะกลับกับมึงเดี๋ยวกูจะบอกมึงไม่ต้องกลับกับไอ้เต๋าหรอกไอ้เต๋าไม่ได้เอาหมวกมานู่นมึงมีเพื่อนกลับแล้วไอ้เหี้ยมึงกลับกันไปเลยสองคนไอ้เหี้ย
มันกลับนี่มันไป
ไอ้บอมกับพี่ออม
บอมไปพี่ออม
เอาเหรอ
กูสวัสดีแล้วนะเนี่ยพวกมึงก็ยังสับแปะแปะแปะอยู่สวัส
อ้าวสวัสดีตอนไหน
ตอน
ดีแล้ว
อ้าว
ไหนอะ
สวัสดีตอนไหนวะ
สวัสดีครับ
เนี่ยสวัสดีครับผมพวกเรา JOK นะฮะปล่อยให้แม่งเอ๋อไปก่อน
โอ้ไปการเปิดคลิปที่สตรีมากครับ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเท่เดียวเฮ้ยเท่เดียว
นี่เขาอัดอยู่
เออนะ
อัดอยู่จริงใช่ไหมเนี่ย
จริงจริง
ดูจริง
โอเค
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างโกพลาดินกับโกพลาดิน
แล้วเมื่อกี้ที่คุยกันเมื่อกี้ ที่คุยเมื่อกี้เข้ากล้องหมดเลย
สายลิเบเรเตอร์ทีวีด้วยกันทั้งคู่นะฮะ
ช่างแม่ง
ว่าแต่มึงจะเขย่าโต๊ะทำไมเนี่ยไอ้สองตัวนี้
ไอ้เหี้ย
นะ
เนี่ยคุณภาพขับแก้ว
นี่ไงกูไม่ต้องด่าเห็นไงเห็นไงเรามี
ระบบตอบโต้ด้วยเสียง
<laughs> ซิริเอ้ยไม่ใช่ซิริเพชชี่ เพชชี่
คุณภาพขับแก้ว
ไร
เพชชี่
คุย
เนี่ย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็บินอ่ะอย่างเงี้ยเรา
หยาบโลนอีกแล้ว
เข้าสู่ช่วงหยาบแล้ว
พี่เพจเรานี่
คำแอดเพจนะครับ
ดังกันนะไปดิ 4K นะพี่ดู report
โอ้ยมีแต่คน
กูบอกเลย 4K ก็เพราะกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยพูดคำหยาบเนี่ยล่ะ
เด็กๆชอบ
เด็กๆชอบ
จริงครับเด็กๆดูเพจดีนะครับ
ก็เรา
เอ๊ะ
กับโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ไม่เฟกไง
มึงเชื่อป่ะกูไปจัดแข่งนะผู้ปกครองเดินมาคุยกับกูนะกูไม่กล้าแนะนำเลยว่าให้มาดูเพจเราไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัส
ไม่เราไม่เฟกไง
กูเลยรีบถามเอ๊ะรู้เรื่องการแข่งมาจากไหนครับอ๋อพอดีรุ่นพี่เขาอะเป็นคนมาบอกอ๋อดีแล้วครับผม
ดีจังวะ ไรพีจี
ลูกสาวไปไหนวะ
อยู่นี่
ใจเย็นนะ
มีแต่พี่เต๋า
ลูกสัตว์
เนี่ยมันลีลาเยอะเนี่ยดูดิเนี่ย
สองอ่ะ
ไอ้ยังถอยตั้งนานห้องสอง
เฮียมึงถอยแป๊บเดียวแม่งสอง
ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส เนี่ย
ว้า
อ่ะมึงมา
เรียกไปเดิมอีก
เออเฮียกว่าจะได้เล่น
สัตว์กว่าจะได้เริ่ม
นี่เป็นชั่วโมงอะทอลูกเต๋าอะ
แม่งเอ้ย
ไม่เสียเวลาไอ้เหี้ยเปลืองเนื้อที่ไหมเนี่ย
ใช้ skill อะไรบ้างบอกด้วยนะฮะ
เฮ้ยไม่ไรพีจีอ่ะ
ไม่เอา
เข้ามาเด็กขี้อ่ะ
เจ็ดกี่พลัง
โหห้องตายปั้น
จัดให้
อ่านแวน
รู้จักสแตนป่ะอยู่ด้านหลังอ่ะ
อ่านแวน
โอ้ยเฮีย
เป็นจั่ว
มันไม่จั่วแล้วฮิววะ
เด็ดแม่ดีนะกูไม่ลงเรียนมาตี
ฮัตโต้
เฮ้ย
เนี่ย
เก็ตตบพง
เอ้ยไม่ได้
รีบเลย
เอ้ยไม่ติดชื่อ
เด็ก
ไม่ทันแล้ว
อันนี้มันไม่ติดลิมิเลเนาะ
ใช่ก็พอเตรียมไปเลย
Come on come on
มันก็เลยถอดไม่ได้
อุ้ยเรียกมาอย่างมั่นใจอ่ะ
ฮาซิโด ไอ้นี่
ไม่ตัวถอดไม่ติด
ถอดไม่ติด
ไม่ติดสองตัวเลย ต้องถอดติดชื่อ
โอ้ยงานเข้า
ฮาซิโด
กูถึงไม่ใส่ไง
เรียกมาอย่างรอเลย
เปิดพีจีลงด้วย
ตัดห้องดิ
ลืมไง
มันหก
20,000เฮ้ยเนี่ยสแตนบอกอยู่ข้างๆเนี่ยเหี้ย
เออเข้า
แอมกาบึกก็สบายแล้ว
กล้าทำไมอ่ะเนี่ยโธ่
เฮ้ย
รีบไปไหนนะ
มึงนี่แม่งก็โยนเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เออนี่แหละ
เพลงอะไรพี่
แหมเห็นว่าเป็นคู่จิ้นหน่อยขอได้หนึ่ง
เซนเซีย
ได้เดียวใช่เหรอ
เฮ้ยไม่เปิดเหรอ
ใช่เว้ยใช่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 
เฮ้ย ถามจริง
อะไรแล้ว
ถามจริง
ก็เนี่ยเดี๋ยวฮิตความสองปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
มันโนรีคีนี่ไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ปะวะ
รีบ
เร็วเร็ว
เอาโอเค
บ้านเนี่ยแหละ
พลังจั่ว
โอ้ยเฮีย
รีบไงสัตว์ พลังอะไรตัวนี้ก่อนนะ
อ่า
ดีปะวะ ดีดิ
โอ้
โอ้
เอ้
ยไปข้างหลังก่อน
ย เอ้ ย
ตัวนี้ต่อ
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยตีได้หมื่นนะ
ไม่เอา มันไม่บวกพลังบ้า
บวกนี่เนี่ยลงบวกไอ้ควาย
อะไรบวก
นี่ไง ก็เมื่อกี้มึงเรียกนี่แล้วก็นี่เรียกผมมาอีกตัวนึง
อะไร
เดี๋ยวมันตายมึงเอาไว้ข้างหลังก็ดีแล้ว
นี่ก็บวก
เออก็ใช่ดิ
อุ้ยอุ้ย ไม่พอไม่พอ
เอ้ย
เดี๋ยวไอ้เชี่ยไม่ใช่จัดเบา
ลืม เออไม่ใช่จัดเบาไอ้นี่ก็ได้ ลืมนึกว่าจัดเบาทุกทีเลย
ต้องตายป่ะ ผ่านนะ
เออ
ไหลด้วย
โอ้ จั่วไลท์นะครับผม
รีบไอ้สัตว์
กูแอบตีแวน
5,000
แวนดิ
เท่าไหร่ ถามว่าเท่าไหร่แป๊บ
20,000 ลิตร
19ดิบ้าบวก2,000
20,000 นิด
17 19
ก็เท่ากันอย่างนี้
20,000
อ่า
โอ้ยนี่ก็กาซะเยอะเลย
มันจะซีไง
โอ้
จากซิกเมด ไอเด็กที่นี่มีแผน
ซิกโพเทโต้
ดีใจป่าวะ
โอ้โหเลยแม่งทิกเกอร์หมดเลยด้วย
ได้
เออ
นี่ก็เตรียมมาดีเตรียมมาดี
เดี๋ยวมาดีเดี๋ยวพ่อแพ้นะ
กดกด กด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 นี่เสียบ
กดกดกดด้วยกดกดกด
เออกดต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ไป
ต้องกดนะครับผมใช่
เดี๋ยวนี้ ห้ามหงายนะฮะ
ห้ามหงายดูนะครับผม
แบบไหนห้ามทำเพราะแบบไหนห้ามทำแบบไหนห้ามทำ
ห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้นะห้าม
แต่สุดท้ายคือมึงก็ต้องหาอยู่ดีไหมวะ
ไม่
ไม่หา
ไอ้ช็อตนี้เขาหา
ก็ห้ามทำไ
แค่เฉพาะ
ได้ช็อต
ง
คู่ไง
นี้เขาหาได้
ช็อตหาได้นี่ไงเออเนี่ยห้ามจับแยกอย่างนี้ห้ามทำเด็ดขาดไม่
เอาโดนวันนิ่งนะครับวันนิ่งนะวันนิ่ง
เออห้ามทำมันไม่ดีแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้คู่อยู่ไหน
วันนิ่งนะไอ้สัตว์วาง กรอบบนโต๊ะวันนิ่งนะเย็ดแม่
บ่นอะไร ไอ้เหี้ยคู่อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะเฮ้ย
ไอ้ซิกว่าว
อยู่วี่
ใจหมด มึงถ้ามึงว่าวตั้งแต่ต้นเกมนี่โคตรเหี้ยเลยนะกูบอกเลย
โคตรโง่เลย
ว่าวแค่ครั้งแรกก็
กูจะ
โคตร
ว่าวแล้ว
ด่าให้
โง่อะเหี้ย
มันต้องอยู่เต็มมือกันเลย เต็มนั่นแหละ อะไรเนี่ย
ห้ามทำไงอย่างนั้นห้ามทำให้ดูเป็นตัวอย่างเงี้ยห้ามทำห้ามแยกกันอย่างนี้ไม่ได้
ยัง
อ่า
ไม่ได้เด็ดขาด
ต้องตามกฎนะฮะกฎที่มีแต่ในไทย
เออ
เปิด 4ใบ
ครับญี่ปุ่นไม่มีฮะ
เออญี่ปุ่นไม่มีนะครับ
สกิล
ญี่ปุ่นไม่มีครับญี่ปุ่นบอกจะทำเหี้ยอะไรกับมือมึง
ผม
อะไรออลลี่อะ
เลย สัตว์เอ้ยลงไม่ถูก
ติ๊กเกอร์หมดเลย ติ๊กเกอร์หมดเลย
เลือกลงไม่ถูกเลย
เฮ้ยแต่มันก็ยังได้ตัวนี้ไง
มันเลือกได้ตัวเดียวอีบ้า
แต่ทิกเกอร์หายไป3ใบนะ
เออเป็ด เฮ้ยไม่หรอกมันก็เช็คจั่วก็ต้องจั่วเออ
เดี๋ยวก็สับกองใหม่ เดี๋ยวก็สับกองใหม่กลัวอะไรอะ
เปกาซัส
ไปก็
เฮ้ย
มันขยับไงมัน
ขยับป้า
เอาขึ้นมาตี
คือไปตี
ไม่เอา
เฮ้ยคือไปตี
โอ้โหมึงแม่ง
มึงแม่งโคตรป๊อตเลยว่ะ
ใจหมาชิบหายเลย
เออ ตี
ไม่กาดไอ้เหี้ย
คิดพลัง
เฮ้ย
พี่ไปดิ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าครับ ไม่ทิกเกอร์ไปไหนหมดวะ
22 22 27ขอ20,000อุ้ยอุ้ย
ขอ 20,000 โอ้ยมือแตร
อุ้ยอยากสีอุ้ยอยากสีอุ้ย
อยากซิกจะมือสั่น
อยากสี
เนี่ยแม่งขยับดังแล้วมีแอบด้วยนะอ้วนขี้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 
สี่ใบพอดี
ให้คิคิก็ไม่ตาย
เอ้ยให้คีคีก็ไม่ตายเอ
เอ้ ย้
ยเอาเว้ยเอาเว้ย
แล้วจะเสียงดังทำไมก็ไม่รู้
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ
บ้านตัวเองแท้
มึงดูขนาดเสียงดังไอ้ไหวยังหลับอยู่เลย
โอเร่
หลับลึกดูชาได้เซ็กซี่มากพี่
สี่ใบแล้วสัตว์
โอเร่โอเร่
ปึ้ งคว่ำหนึ่งมาเรียกอีก
เฮ้ยความได้เหรอ
ไปทิกเกอร์
ป้อมได้สิวะ
หนึ่ง
เพลงสตรีนมากพี่
สอง สามโอ้โห
ดูแม่งหัวเราะ
ถอดติดชื่อเปล่า
ติดชื่อ
โอ้ยจวดได้บูโน่อีก กูรู้หมดแล้ว
กูรู้หมดแล้ว
เข้ามา
ทีพลังไง
ไอ้ใบไอ้ใบว่าโอ้
โอ้โห
โห ไอ้เหี้ยไม่มี trigger เลยสัตว์
ขอเบอร์ดิสัตว์
เขา 15,000
15,000 เหี้ย กูกาดมาให้หมดเลย
ไม่เห็นไม่มีใครเห็น
PG 2
แต่เขาไม่เห็นบางทีเขาก็ไม่เห็นเปล่า
พิกาจู
ปล่อยก็ได้วะ
เอาพันลัก
5,000แวนเอ้ย
เกวดบอซินวาในมืออ่ะ
เรื่องมึงดิ
มันก็เช็คให้มึงได้เมื่อกี้ปะวะ
กูก็ตีไม่ได้ดี
สั่นมือสั่น
มือสั่น มือสั่นเลยมือสั่นไอ้มือมึงสั่นน่ะเป็นอะไรมือมึงสั่นเมื่อกี้
ทำไมมือสั่น
กองมันสั่นกองมันสั่นเมื่อกี้
มือมึงอะสั่น
ไม่สั่นได้ไงตั้งจวดหยิบ
กูเห็นเลยไม่จวน
เฮ้ย
มือสั่น
เฮ้ ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
คุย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 
รอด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 
อุ้ยอุ้ย
คุย
รอดรอด
อุ้ย
รอดรอด
อุ้ย ถอดชื่อนะถอดชื่อนะถอดชื่อนะ
เอาถอดจัวถอดจัว ถอดจัวถอดจัวจัว
สามใบ
ไอ้เหี้ยกูจะกล่าวมันยังไงเนี่ย
โนกาด
เท่าไหร่วะเนี่ย
27 29
9
ใช่เหรอ
เออ
29ใช่ก็ใช่เดี๋ยวป้าจะพูดอย่างนี้แอบกูดัก
เออก็ใช่ก็ใช่ดิ
ไว้กัน
หนึ่งได้เหรอ
ได้หนึ่งสองได้อะเอาเว้ย
สองไหวเปล่า
แหม
ค่านี้15,000ค่านี้หมื่น
เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นเดี๋ยวกูดึงก่อน
กูทำกูไม่ได้หรอกบ้าน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยป้าแต่เหี้ยแต่แม่งเรียกมาเลยว่ะ
บวกปุ๊บชนะเลยนะ
กูออแวน
เย้
เฮ้ยมันหลายใบแล้วนะ
มึงทำกับกูมาเยอะกู คุยคุยคุยบอกแล้ว
เฮ้ยหิวไหม
ตายเฉยเลย
ไม่
ไม่
โอ้โห
หิว
เฮีย บูลโน
จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโกพาราดินกับโกพาราดินของสายอะไรนะ
โอ้ย ลิเบเตอร์พาซิ
เดี๋ยวจะแต่ทั้งคู่
ไอ้
วา
แหละ
เพอร์ซินวาน
เพอร์ซินวานกับเซนิตทั้งคู่เลย เหมือน deck mirror นะฮะมีบางใบที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองส่วน
ครับผม
deck เนี่ยเดี๋ยวส่วน deck list เนี่ยเดี๋ยวลงไว้ให้ใน Facebook นะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะเสียไหม
เอ้ย
เออแล้วก็จะเสียอีก
ไม่เสียหรอก
ก็หัววันนั้นถ่าย
มันเป็นอาถรรพ์นะครับทุกครั้งที่แอปปั้นเล่นแล้วเสือกชนะ
ชนะเนี่ย
5-6 คลิปชนะแม่งหายเสีย
เวลาไอ้ปั้นเล่นนะแล้วชนะนะแบบนี้นะแบบเท่ๆนะ เสียทุกคลิป
เออ
เฮ้ยเ
นี่จะเป็นอาถรรพ์หรือ
ก็ว่า
ดี๋ยวไฟนี้กู
ไม่
backup ไปให้เดี๋ยวกู backup ไปให้เลย
ไม่
แยกไปเลยแยกไว้หมดแยกไว้หมดเลย
คือพอเวลาเสียกูบอกให้พี่เพชรลงเฟซไม่ลบแล้วลบแล้ว
ดูดิ
อย่างเงี้ย
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด
ว้าว
Subscribe นะครับ
ติดตามในช่องทาง Facebook เวนการ์จีจีคินนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ CJR และ Hobby บูกองนะฮะที่ให้การสนับสนุนเราอย่างเป็นทางการนะครับผม
เกตเล่นกับแม่มดดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ